ป้ากินข้าวแล้วอะ ยังไม่จ่ายตังค์เลย
ป้าไม่มีตังค์จริงๆจ้ะพ่อหนุ่ม
อะไรอะไรก็ช่วยใครมาก็ช่วย นี่ร้านอาหารนะไม่ใช่โรงทาน แม่ก็ไม่ใช่ ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ ฉันว่าป้าไปอยู่ที่อื่นเถอะ
คุณป้าครับรับอะไรดีครับ
กะเพราไข่ดาวจานนึงค่ะ
ได้ครับเดี๋ยวคุณป้ารอสักครู่นะครับ ได้แล้วครับป้า ทานให้อร่อยนะครับ อยู่นะครับป้า ป้ากินข้าวแล้วอะ ยังไม่จ่ายตังค์เลย
ป้าไม่มีตังค์จริงๆจ้ะพ่อหนุ่ม
ไม่มีตังค์เหรอ ไม่มีแล้วสั่งทำไม
ป้าขอโทษนะคะพ่อหนุ่ม ป้าหิวข้าว ป้าไม่ได้กินข้าวมา2 วันแล้ว ป้าจะมาหาลูกชายป้า ตอนนี้ป้ายังไม่เจอลูกเลย กระเป๋าป้าก็โดนขโมยซะก่อน ตอนนี้ป้าไม่มีเงินติดตัวเลยจ้ะ
โอ้โห ป้าน่าสงสารจังเลยครับ งั้น เอางี้ดีไหมครับป้าเดี๋ยวผมขอถ่ายรูปป้าลงเฟซได้ไหมครับเผื่อมีคนตามหาป้าอยู่อ่ะดีไหมครับ
ขอบใจมากนะพ่อหนุ่ม
งั้นผมถ่ายนะ คุณป้าครับ ถ้าช่วงนี้ป้ายังไม่มีที่ไปเนี่ยคุณป้าอยู่กับผมก่อนได้นะครับ
ขอบคุณมากนะพ่อหนุ่ม
ป้าไม่ต้องไหว้เลยครับไม่เป็นไร
พ่อหนุ่มนี่เป็นคนเมตตาใจดีจริงๆเลยนะคะ
ใจดีเข้าไป พี่จะเป็นคนมีเมตตาไปถึงไหน ขายของทุกวันนี้ ยังไม่พอค่าเช่าที่เลย ยังจะเอาป้าคนนี้มาเป็นภาระอีก
นานพูดอะไรของคุณเนี่ย แค่ป้าคนเดียวเอง ป้าเขาลำบากมาช่วยได้ก็ช่วยสิ
อะไรอะไรก็ช่วยใครมาก็ช่วย นี่ร้านอาหารนะไม่ใช่โรงทาน ฉันละเบื่อผัวอย่างพี่จริงๆเลย ดีจริงๆดีดี
ผมต้องขอโทษแทนแฟนผมด้วยนะครับ โอ้โหป้า ขยันจังเลยครับกินข้าวยังเนี่ย
ป้ายังไม่ได้กินอะไรเลยค่ะ ตั้งแต่เช้า ยังไม่มีลูกค้าเลย
เออนะ เดี๋ยวทำกับข้าวให้ป้ากินหน่อยนะ
ทำกับข้าวอะไรล่ะ ตั้งแต่เช้ายังไม่มีลูกค้าเลย ยังจะมีกระจิตกระใจอยากจะกินข้าวอีกเหรอ นี่ป้า ฉันเลี้ยงป้าไม่ไหวหรอกนะ แม่ก็ไม่ใช่ ญาติพี่น้องก็ไม่ใช่ ฉันว่าป้าไปอยู่ที่อื่นเถอะ ทางใครทางมันละกัน
นาพูดอย่างนี้ได้ไงเนี่ย เลี้ยงป้าแค่คนเดียวอะมันไม่ทำให้เราจนลงหรอกนะ
เออ ใจดีกันเข้าไปเลี้ยงกันเข้าไป ทุกวันเนี้ยเขาทวงค่าเช่าร้านยังไม่มีจ่ายเขาเลย เฮ้ย
พ่อหนุ่มป้าขอบคุณพ่อหนุ่มมากเลยนะคะ แต่ป้าว่าป้าขอไปจากที่นี่ดีกว่า ป้าไม่อยากให้พ่อหนุ่มกับภรรยาต้องทะเลาะกันเพราะป้า ป้าขอบคุณจริงๆนะคะ
เดี๋ยวครับป้า ป้าเอาเงินติดตัวไปนะครับผมมีอยู่แค่นี้
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับป้าเราไปเถอะ
ขอบคุณมากนะคะพ่อหนุ่ม
ป้าไม่อย่าไหว้ผมครับ ผมช่วยป้าได้แค่นี้จริง
ขอบคุณมากจริงๆนะคะพ่อหนุ่ม พ่อหนุ่มเป็นคนที่มีน้ำใจมาก งั้นป้าขอตัวก่อนนะคะ
เชิญ
คุณเอกคะนี่ใช่แม่ที่คุณเอกตามหาหรือเปล่าคะ พอดีฉันเห็นน้องคนนึงโพสต์ลงเฟซนะคะ
แม่ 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 แม่
ไอ้ลูกมาได้ไงเนี่ย
ผมเห็นคนโพสต์เฟซว่าแม่นอนอยู่ตรงนี้ ผมดีใจมากเลยที่เจอแม่
แม่ก็ดีใจนะที่แม่เจอลูกอะ
ผมตามหาแม่ตั้งหลายวัน ผมดีใจมากเลย กลับบ้านกันนะแม่
ครับลูก
กลับบ้านกันแม่ ค่อยๆลุกนะแม่
พี่ต๊อบดูนี่ พี่ต๊อบ สิ้นเดือนเนี้ย ถ้าเราไม่มีเงินไปจ่ายเขานะ เราโดนยึดร้านแน่เลยอะ แล้วเราจะทำไงกันดีอะ
ไม่มีเงินจ่ายก็เก็บของออกไป
คุณป้า
นี่เอกลูกชายป้าเองจ้า
ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับ ที่ช่วยเหลือแม่ผมไว้ ถ้าไม่ได้พวกคุณทั้งสองช่วยไว้ ผมก็ไม่รู้จะตามหาแม่เจอหรือเปล่า
ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมเต็มใจช่วย
ป้าได้ยินว่าพ่อหนุ่ม ไม่มีเงินจ่ายค่าเช่าร้านใช่ไหม พ่อหนุ่มรับเงินนี้ไว้นะ ป้าอยากจะช่วย
ไม่เป็นไรหรอกครับป้า อันนี้เป็นปัญหาของผมเดี๋ยวผมจัดการเองดีกว่าครับ
คุณ รับไว้เถอะ มันเป็นการเสียน้ำใจนะ
นะ
รับไว้เถอะครับ ผมกับแม่อยากช่วยจริงๆ
ขอบคุณครับ ถ้าอย่างนั้น เงินเนี่ย ถือว่าผมยืมนะครับ แล้วถ้าผมมีเมื่อไหร่เนี่ย ผมจะหามาคืนให้
ไม่เป็นไรครับ ผมเต็มใจช่วย งั้น ผมกับแม่ขอตัวก่อนนะครับ พอดีผมมีทำธุระต่อ
ป้าขอให้พวกหนูสองคน ผ่านเรื่องแย่ๆไปให้ได้นะ ป้าเป็นกำลังใจให้
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปลูก
นะ คุณไม่น่าไปเสียมารยาทกับผู้ใหญ่แบบนี้เลยอะ ทีนี้คุณเชื่อผมหรือยัง ว่าการทำความดีอะ สักวัน มันต้องรับสิ่งดีตอบแทน เราทำความดี ไม่ได้หวังผลประโยชน์จากใคร เราทำให้มีความสุขอะมันก็พอแล้ว
ค่ะ ตอนนี้ฉันเชื่อคุณแล้ว ว่าทำดีได้ดีมันมีอยู่จริง